ก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับก่อนหน้านี้ก็ทำให้ประชาชนที่ใช้โทรศัพท์มือถือเกิดดีใจขึ้นมาได้แป๊บเดียวเองนะครับบอกว่าใครที่มีหมายเลขโทรศัพท์มือถืออยู่ในค่ายไหนก็ตามตอนหลังเนี่ยรัฐทางด้านของกทช.ออกมาบอกว่าจะมีมติออกมาบอกว่าสามารถเปลี่ยนค่ายโทรศัพท์มือถือโดยคงหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมไว้ได้นะครับซึ่งตอนแรกบอกว่าจะเริ่มดำเนินการก็คือวันที่
ค่ะ
1 กันยายนนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ไม่มีค่ายโทรศัพท์มือถือทั้ง
ค่ะ
5 ค่ายของประเทศไทยตอนนี้ไม่มีใครทำตามเลยนะครับก็บอกว่าจะมีค่าปรับด้วยซึ่งจะปรับวันละ 160,000 บาทถ้าหากว่ายังไม่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเนี่ยในเดือนที่ 2 และเดือนที่ 3 จะปรับแพงขึ้นอีก
บอกว่าจะเอาจริงแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ได้รับการเปิดเผยนะคะจากคุณประเสริฐอภิปุญญารองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากทช.ค่ะบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการเปรียบเทียบค่าปรับของกทช.นั้นมีมติให้คิดค่าปรับวันละ 166,667 บาทค่ะแก่ผู้ที่ให้บริการโทรศัพท์มือถือ 5 ค่ายที่ไม่ยอมเปิดให้บริการคงสิทธิ์หมายเลขนะคะหรือว่า number portability นะคะซึ่งก็เรียกกันง่ายๆค่ะว่าเปลี่ยนค่ามือถือได้โดยที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์เดิมที่กทช.กำหนดนะคะให้ต้องเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนค่ะ
ทั้งนี้ก็เป็นมาตรการทางปกครองนะครับที่ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง 5 รายนั้นไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของกทช.ซึ่งขณะนี้ก็มีการส่งจดหมายเป็นหนังสือเตือนไปแล้วคาดว่าภายในวันศุกร์นี้ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือทุกรายนั้นจะได้จดหมายครบสำหรับการคิดค่าปรับก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือเป็นเวลา 5 วันโดยในเดือนต่อไปก็จะมีการเพิ่มค่าปรับเป็น 2 เท่าครับแล้วก็จะเป็น 3 เท่าในเดือนที่ 3 ทั้งนี้ค่าปรับก็คิดมาจากตัวเลขผู้ขอโอนย้ายขอสิทธิ์เลขหมายประมาณ 1,200,000 รายต่อปีเฉลี่ย 100,000 คนต่อเดือนขณะที่อัตราการใช้บริการโทรศัพท์อยู่ที่เลขหมายละ 250 บาทต่อเดือนเท่ากับแต่ละเดือนประชาชนนั้นต้องเสียโอกาสมีภาระรายจ่ายที่ไม่พึงพอใจ 250 ล้านบาทซึ่งผู้ให้บริการทั้ง 5 รายนั้นต้องรับผิดชอบร่วมกันครับ